ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับ อาจจะเจอเด็กเก่าแผงฤทธิ์ได้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับ สวัสดีครับผมต้อมธนรัชต์เฟื่องไทยกุลนะครับจะมาพรีวิวความพร้อมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์นะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการไปเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับความน่าสนใจในเกมนี้ก็คือการได้เล่นในบ้านเกมแรกของหงแดงนะครับแล้วก็เป็นการเล่นในลีกนัดแรกในบ้านของอาร์เนอร์สล็อตนะครับลิเวอร์พูลเปิดฉากพรีเมียร์ลีกด้วยการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับแล้วก็เอาชนะไป สองศูนย์ ครึ่งแรกไม่ดีแต่ครึ่งหลังยังฟื้นได้นะครับการเล่นในบ้านนัดแรกเนี่ยก็แน่นอนแฟนๆก็อาจจะ มาต้อนรับกันเต็มที่นะครับแต่ว่าคำถามของลิเวอร์พูลคือยังไม่ซื้อใครในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่ามีการปล่อยตัวนักเตะ ออกไปสองคนแล้วนะครับนั่นก็คือฟาบิโอคาวันโยนะครับที่ย้ายไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับแล้วก็อีกคนหนึ่งล่าสุดก็คือเซฟฟานเดนเบิร์กนะครับมีโอกาสที่สองคนนี้จะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลทันทีนะครับโอ้โหออกไปไม่นานได้กลับมาเยือนแอนฟิลด์อย่างเร็วเลยนะครับแล้วก็ต้องดูครับ ว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะส่งสองคนนี้ลงเจอทีมเก่าเลยหรือไม่นะครับไปดูที่ความพร้อมของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่เสริมใครเข้ามาก็ต้องลุ้นนะครับอย่าให้นักเตะเจ็บเพิ่มนะครับสล็อตโชคดีที่ไม่มีใครเจ็บตั้งแต่เกมแรกนะครับส่วนความพร้อมนัดที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนทางจาเรลคอนซ่านะครับสล็อตก็ให้ผลว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแท็กติกนะครับเพื่อป้องกันคอนซ่าที่อาจจะบาดเจ็บได้แล้วก็ส่งอิบราฮิมาโคนาเต้ลงเล่นแทนนะครับนอกนั้นลิเวอร์พูลพร้อมลงสนามนะครับทั้งโชต้าที่ เจ้าตัวเองก็บอกนะครับว่าต้องการยืนเป็นหน้าเป้ากองหน้าตัวเป้าเนี่ยคือการเล่นที่ดีที่สุดของเขานะครับนอกนั้นก็พร้อมนะครับทั้งโมฮาเหม็ดซาลาห์ริมเส้นนะครับแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ต เดี๋ยวรอดูนะครับว่าการเล่นในบ้านเกมแรกของอาร์เนอร์สล็อตในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็เรื่องของแท็กติกเนี่ยที่ต้องบอกว่าได้รับเสียงชื่นชมนะครับจากเกมแรกที่ว่าครึ่งแรกไม่ดีแต่ปรับแล้วครึ่งหลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็หวังนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะสร้างผลงานได้ดีในเกมนี้นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ